อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจัง
วันนี้จะได้เป็นวันศุกร์
สรุปว่าวันนี้คือวันอะไร อันนี้คำถามอะไรอะ
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
ยากอ่ะหนูไม่เล่นแล้วได้ไหม
ไม่ได้เข้าไปในห้องนี้
ถอนตัว
ต้องโดนค่าปรับ500,000 ล้านบาท
ที่นี่ที่ไหน เหมือนก็ไม่รู้ว่าเราลงมาจากตรงไหนใช่ไหม สวัสดีครับไทเกอร์ครับ
ตาลค่ะ
เข็มจ้า
เจบัวค่ะ
สวัสดีค่ะดีมค่ะ สวัสดีค่ะดิวว่าไงคะ
พวกเรากดตุ่มว้าว เย่
รู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
มาถ่ายงาน
มาถ่ายงานแต่คือไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
รู้ว่าเล่นเกมแต่ยังไม่รู้ว่าเกมอะไร
เกมวันนี้ก็คือมันไม่ใช่เกมมันคือคำถามที่โดนถกเถียงกันมานานเมื่อหลายสิบปีก่อนและวันนี้มันกลับมาเป็นประเด็นฮอตอีกครั้ง
ก็คือ
อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจังวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ถามว่าวันนี้คือวันอะไร
อันนี้คำถามอะไรอะ
เดี๋ยว มันโจทย์ไว้แค่ไม่เข้าหัวกูเลย แต่ว่าไปอย่างเงี้ย
แป๊บนะ แป๊บนะหนูขออีกรอบ
อยาก
อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจัง
วันนี้จะได้เป็นวันศุกร์
สรุปว่าวันนี้คือวันอะไร เอาดีก็เคยได้ยินนะ เหมือนเคยได้ยินมาเมื่อนานมาแล้ว
อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจัง
วันนี้ จะได้เป็นวันศุกร์ วันนี้จะได้เป็นศุกร์ไงศุกร์ เสาร์ ไม่ใช่
อันนี้คือต้องอ่านความ ต้องการถามเพื่อรู้วันจริงๆหรือว่ามโนวันวะ
ยากอ่ะหนูไม่เล่นแล้วได้ไหม
อันดับแรกคือต้องจดโจทย์ใส่กระดาษก่อนแล้วค่อย
มีกระบวนการ
ไม่มันจะได้เข้าใจไงว่าอะไรอยู่หน้าอยู่หลังอยู่กลาง
อยากให้พรุ่งนี้เป็น เมื่อวานจัง แล้ววันนี้ของมันคือวันอะไร
ก็ถามว่าวันนี้คือวันอะไร
เป็นอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวาน แล้วก็คือวันนี้ อะไรวะวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ก็คืออยากให้วันนี้เป็นวันศุกร์ อยากให้วันนี้เป็นวันศุกร์
อยากให้ก็คือแค่วอน
อยากให้พรุ่งนี้
เมื่อวานของวันศุกร์คือวันพฤหัส วันพฤหัสของพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะถ้าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยพรุ่งนี้ของเราเนี่ย ก็คือวันพฤหัสซึ่งเราก็อยู่วันพุธ
ขอแล้วเราต้องถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่ากูจะคิดออกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยถ้าเกิดกูคิดแบบ30 นาทีอะ
วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้เป็นวันเสาร์
พรุ่งนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้ก็มาเป็นเมื่อวานและพฤหัสเป็นเมื่อวานวันนี้ก็เลยเป็นวันศุกร์เลย อ่ะยืนยันคำตอบค่ะ
คือ
วันพุธค่ะ
เอาแบบหลักการมันต้องเป็นตัวอักษรมันก็คือสมมติ xi มึงมันยาวมากเลยนะเนี่ย อาทิตย์ มั่นใจ
ก็ต้อง วันนี้ต้องเป็นวันเสาร์ปะ หมายถึงวันจริงๆที่เราพูดอะว่ามันสรุปว่าวันสรุปว่าวันนั้นเป็นวันอะไรก็ต้องเป็นวันเสาร์เพราะว่า พรุ่งนี้ของวันเสาร์ก็คือวันอาทิตย์แล้วเมื่อวานของวันเสาร์ก็คือวันศุกร์แล้วของ จากที่คุยอะคือวันศุกร์ที่มันต้องการให้เป็นก็คือเมื่อวาน มันจะกลายเป็นว่า วันนี้คือวันจริงๆที่กู อยู่อะคือวันเสาร์ ส่วนวันศุกร์ในคำถามอะคือเมื่อวานที่กูยกมาจากวันพรุ่งนี้ที่อยากให้เป็นเมื่อวาน
ข้าน้อยเชื่อว่า ทุกคน ในห้องนี้งง
งงเหรอ
ข้าน้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในฮอนี้ งง
งงเหรอ
ก็คือตอนนี้เราได้แยกคำตอบของแต่ละคนออกมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยคำตอบมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเราก็เลยอยากจะให้แต่ละวันนั้นน่ะมาอธิบายให้เพื่อนๆวันอื่นได้ฟังกันว่าทำไมเราถึงคิดแบบนี้
ก็คือคนอื่นก็ได้คำตอบอื่นที่ไม่ใช่วันอาทิตย์ มันเป็นไปได้ยังไง
ก็มึงรู้ไหมตอนนี้มึงเป็นวันอาทิตย์คนเดียว
จริงปกติเขายืนหลายคนนะ
ว่าที่ใครทำให้เพื่อนเข้าใจให้ได้
มาพบกับครูพี่ดีมนะคะ วันนี้เรียนพิเศษกันตอนตี 2เอาละค่ะเริ่มจากเรามาทบทวนโจทย์กันก่อนนะคะ อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวาน วันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ วันนี้เป็นวันอะไร ทีนี้นะคะเราก็จะแยกออกเป็น2เซต ก็คือวันที่เรามโนอยู่กับความเป็นจริงเรียลลิตี้กูอะฉันครูจะแทน <laughs> ก็คือเริ่มจากแทนวันนี้เป็น x c นึกภาพออก c x แล้วก็มี c ตัวเล็กๆ ก็คือวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้ก็คือ x บวก1ถูกไหมอ่ะเมื่อวานก็จะเป็น x c ลบ1อันนี้คือเซตแห่งความเป็นจริงของเราอ่ะทีนี้ที่เรามโนขึ้นมาเนี่ย จะเปลี่ยนจาก xc อ่ะเป็น xa ก็คือ xa วันนี้ก็เป็น xa ธรรมดาพรุ่งนี้ก็บวก1เมื่อวานก็ลบ1โจทย์ก็คืออยากให้พรุ่งนี้ แปลว่าอันนี้คือเซตมโนถูกไหม อยากให้พรุ่งนี้เป็นความมโนอยู่ เป็นเมื่อวานของความเป็นจริง ทีนี้เราก็เลยจับเซตอยากให้พรุ่งนี้เท่ากับเมื่อวาน ก็คือเอาตัวมโนเท่ากับความจริง ก็จะได้ x c พรุ่งนี้อ่ะบวก1เท่ากับ xc เมื่อวานลบ1 x a บวก1เท่ากับ xc ลบ1
x a บวก1แทนอะไรนะ
x a บวก1แทนพรุ่งนี้มโน และ xc ลบ1เท่ากับพรุ่งเมื่อวานมโนเมื่อวานจริง ครูงงขอโทษอ่ะย้ายข้าง ย้ายลบ1มาเราหาวันนี้จริงๆใช่ไหมเราก็ต้องย้ายลบ1จากข้างนี้มาปุ๊บ เป็นบวก2เป็นบวก1บวก1บวก1เป็น2ก็จะได้ xa บวก2เท่ากับ xc และ xc คือวันนี้ แล้วก็ xa มโนของมันอะ คือ วันศุกร์
เพราะอยากให้เป็นวันศุกร์
เพราะอยากให้เป็นวันศุกร์ am มโนคือวันศุกร์เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเท่ากับ วันศุกร์บวก2
ซึ่ง
ก็คือวันอาทิตย์นะคะ
มันมีที่มาที่ไป
เข้าใจแล้ว
ว่าแล้วว่าทำไมมันคิดได้คนเดียว
ตัวแทนทีมผิวเขียวค่ะ
อะไรวะ
วันนี้แต่งเป็นอะไรแมงวัน หัวเขียว
ก่อนอื่นเลยอันนี้คืออะไร นี่มันคือซังกุงสุ
เห็นของดีมไงเห็นของดีมเขามาแบบซานตาคลอสน่ารักวิ่งไปทำมาบอกว่ายอมไม่ได้ ยังไม่ได้เด็ดขาดก็เลยสีเขียวเป็นตัวแทนวันพุธ ใช่เพราะว่าคำตอบของเราก็คือวันพุธกว่าที่มันจะมาคือมันก็อาจจะดูสับสนวุ่นวายนิดนึงแต่ว่าพอเรามาพิสูจน์โจทย์พิสูจน์คำตอบกันเรียบร้อยแล้วคือมันใช่มันอธิบายคำตอบได้ง่ายมากแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มอธิบายคำตอบอะของดีมอะมันจะมีแบบขึ้นสมการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสมองเราไม่ถึงเพราะงั้นเราต้อง
ขอสมมุติ
ภาพใช่เราขอสมมุติเป็นภาพเลยละกันเพราะงั้นเดี๋ยวขอเบิกตัว
ขอเบิกตัววัน
พฤหัสกับวันศุกร์ค่ะ ทุกคน
พฤหัสศุกร์
ใช่พุธพฤหัสศุกร์ใช่ไหมแล้วคราวนี้คือโจทย์มันถามว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะโจทย์มันถามว่าโจทย์ถามว่าอะไรวะอยากให้พรุ่งนี้อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจังวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ก็คือสมมติว่าเราเป็นวันพุธ แล้วเราอยากให้พรุ่งนี้เนี่ยเป็นเมื่อวานก็คือวันพฤหัส อยากให้วันพฤหัสเนี่ยเป็นเมื่อวาน ก็คือ
อยากให้วันพฤหัสกลายไปเป็นวันอังคารปุ๊บปุ๊บแล้ววันเนี้ยวันพุธอ่ะมันก็จะกลายมาเป็นวันศุกร์
ไม่ใช่สิเอาใหม่
ใช่มันเป็นอย่างนี้
มันคุยกันหรือยังก่อน
ใช่มันอธิบายคำตอบได้ง่ายมาก
มันคุยกันหรือยังก่อน
อยากให้พรุ่งนี้ซึ่งพรุ่งนี้ของวันพุธเนี่ยเป็นวันพฤหัสอยากให้วันพฤหัสอ่ะกลายไปเป็นเมื่อวาน แล้ววันเนี้ยที่พูดอยู่อ่ะมันก็จะกลายไปเป็นวันศุกร์
อ๋อเก็ตแล้วเอาใหม่เอาใหม่ใช่มันอธิบายคำตอบได้ง่ายมากใช่มันอธิบายคำตอบได้ง่ายมาก ใช่มันอธิบายคำตอบได้ง่ายมาก
One hour later.
นี่คือฉันอยู่วันพุธฉันอยู่วันพุธแล้วฉันอยากให้วันพฤหัสซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้ของฉันเนี่ยกลายเป็นเมื่อวานเพราะงั้นไทม์ไลน์มันก็เลยจะกลายเป็นแบบนี้ ขยับด้วยสิ นี่มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้
ใช่เพราะว่าพอมันพฤหัสกลายเป็นเมื่อวานปุ๊บวันนี้ก็เลยกลายเป็นวันศุกร์
ใช่
ก็เลยจะตรงกับวันพุธ
ใช่นี่ไงมันก็จะตรงกันอย่างนี้
ไทม์ไลน์มันก็เลยเป็นนี่สองอันนี้ก็คือกลายเป็นวันนี้
กลายเป็นวันนี้เหมือนกัน
มัน
ใช่
มีสองไทม์ไลน์
ใช่
เพราะว่าอันนี้เป็นวันที่มันอันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่มันอยากให้เป็น
ใช่
จริงๆที่มันพูดอยู่อยู่ข้างหลังแล้ว
และเป็นทฤษฎีที่เข้าใจง่ายที่สุดด้วย
แต่ว่าก็นานอยู่
นานมากจะบอกว่าเข้าใจง่ายอะไร
มันเข้าใจง่ายมันเข้าใจของอีดิมเหรอ
ไม่แต่ว่าอธิบายเข้าใจแล้ว
แต่ถ้าพูดจริงๆของอีดิมอ่ะมันการแทนค่าถูกนะ
ใช่
เพราะว่ามันแทนอะไรนะ A
ใช่คือเรารู้ว่ามันคือการแทนค่าแต่ให้เราคิดอ่ะไม่ได้
ก็คือ ของไอดีมก็คือไม่รู้จะเถียงอะไร
ตอนแรก
อย่างแรกเลยอย่างแรกเลย
คือ
ของกูทุเรศมาก
ไม่
กูขอเปลี่ยนทฤษฎีได้ไหม กูขอเลือกวันอื่น
ทฤษฎีอะไรเอ่ยอันนี้คุณไทเกอร์
เนี่ยนี่คือมันบอกว่ามันคือไดโนเสาร์ซึ่งมันไม่ใช่เลย
มาวันเสาร์เป็นวันที่เพื่อนงงมากที่สุด
งงอะไร
งงทรงผม
อย่าบูลลี่
ทำไมถึงเลือกทรงนี้
ทำไมถึงเลือกคนนี้คะคุณไทเกอร์
ทำไมอ่ะ
สวยไหม ตรงนี้เคยฮิตนะเมื่อก่อนมัดผมยางปอยเราใช้ตรรกะแห่งความ
เป็นจริง
เป็นจริงมากๆคือแบบเรามองถึงความแบบว่าก็พรุ่งนี้เมื่อวาน
คือมันง่ายมากคำถามมันอาจจะฟังดูกำกวมสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเราก็กำกวมอยู่ ก็คืออยากให้พรุ่งนี้ เป็นเมื่อวานจัง วันนี้ จะได้เป็นวันศุกร์แต่พูดแล้วเข้าใจเลยวันเสาร์แน่นอนสมมติมันเป็นวันศุกร์ใช่ไหม
กูจะเป็นวันศุกร์
วันอาทิตย์มาดีมา
วันที่มา
เนี่ยสมมติว่าคำตอบเนี่ยคือวันเสาร์นะเสาร์ อาทิตย์ จันทร์โอ้ย
ศุกร์
เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือวันนี้เมื่อวานพรุ่งนี้ เข้าใจอันนี้เข้าใจตรงกันเป๊ะเจอคืออยากให้ พรุ่งนี้ เป็นเมื่อวานจังเลย วันเนี้ย จะได้เป็นวันศุกร์วันที่พูดอยู่เนี่ยวันเสาร์เนี่ยมันจะได้เป็นวันศุกร์เข้าใจไหม
มึงเข้าใจไหม
อย่าอะไรนะ ครูงงขอโทษ
กูเข้าใจเดียวกูรู้เนี่ย
พูดสิ
ก็คือตอนที่กูเข้าใจอะที่กูบอกว่า ไอ้วันที่กูบอกว่าวันนี้คือวันศุกร์อะมันคือเมื่อวานที่กูเอามาแทน
อือฮึ
ก็คือกูบอกว่า พรุ่งนี้ อยากให้พรุ่งนี้มาเป็นวัน เมื่อวานของกูพูดก็คือวันศุกร์ใช่ไหม
เออ
อ่า
เออแล้วก็วันนี้ก็เลยกลายเป็นวันศุกร์
วันนี้อยู่ตรงไหน
วันนี้คือทับกับเมื่อวานอยู่
เรายืนอยู่ในวันเสาร์แล้วเราก็อุ้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วนึกขึ้นได้ว่า ไม่อยากให้พรุ่งนี้มาถึงเลย
เออ
อยากให้พรุ่งนี้ เป็นเมื่อวานจัง ซึ่งเมื่อวานอ่ะ คือวันศุกร์
โอ้
ในขณะที่เรายืนในวันเสาร์นะเมื่อวานอ่ะคือวันศุกร์
เกต
เข้าใจหรือยังเพราะว่า
เข้าใจแล้วค่ะนั่นเอง
จะขอทฤษฎีใหม่
ไม่ก็คือว่าเนี่ยมันแบบว่าโอ๊ย นี่วันเสาร์แล้วเหรอไม่อยากให้วันอาทิตย์มาเลยอะอยากให้เนี่ยอยากให้
พรุ่งนี้
วันนี้อะเป็นวันเมื่อวานจัง ซึ่งวันเมื่อวานมันคือวันศุกร์ไง
มันบอกว่าอยากให้พรุ่งนี้ไม่ได้อยากให้วันนี้มันก็พูดอยู่ว่าอยากให้พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้
เออ
อะขอมอบกับ
คือที่โมกลับมาวันพุธ
ก็พรุ่งนี้ไง
อะไรวะ
กลับมาวันพุธ
สรุปว่าทฤษฎีเราเข้าใจยากเลย
มึงเข้าใจไหม
ไม่
เอ้ย
คืองงขอโทษ
ใช่
เอาอีกแล้วเหรอ
วันนี้ที่มันหมายถึงอ่ะมัน mention ถึงวันพรุ่งนี้ไงเพราะมัน mention ก่อนแล้วว่าวันพรุ่งนี้มันอยากให้วันพรุ่งนี้มันอยากให้วันนี้เป็นวันศุกร์จังเพราะฉะนั้น
เออ
วันพรุ่งนี้จะได้เป็นวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้นี่
ไม่ใช่
นี่มึงคือวันอาทิตย์อ่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
เออ
เมนชั่นถึงเฉยๆว่าไม่อยากให้วันพรุ่งนี้เกิดขึ้นอยากให้
ไม่ใช่
เออ
วันพรุ่งนี้มันเป็นเมื่อวานจังเลยแต่ณเวลาที่กูพูดอ่ะกูอยู่ในวันเสาร์กู
เออ
ใช
อยากวันเสาร์อ่ะมันจากวันอาทิตย์ใช่ไหมแต่ว่า
่
ไม่อยากให้เกิดวันอาทิตย์ว่ะอยากให้พรุ่งนี้มันเป็นเมื่อวาน วันนี้จะได้เป็น
มันให้วันศุกร์กับวันอาทิตย์ไปแล้วมันจะเป็นวันศุกร์ได้
มึง
ยังไง
มันไม่ได้ให้ใครดีเข้าใจหรือยัง
เข้าใจก็ได้ถ้ามันเป็นแบบอารมณ์ร้อนๆอะ
ไม่ใช่ไม่
นี่เขาไม่ใช่เราเหรอ
กูก็เข้าใจก็ได้ถ้าสมมติว่ามึงจะแทนสูตร
อยากรู้ว่ามันพิสูจน์ได้ไหม
วานจัง
วันศุกร์
กู get แล้วกู
วันนี้จะได้เป็นวันศุกร์
get แล้ว
แล้ว ทำไมมึงไม่
มันง่ายมากเลยคือมันก็แค่ว่าอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจังพอพรุ่งนี้กลายเป็นเมื่อวานเสร็จปุ๊บวันนี้ก็เลยจะกลายเป็นวันศุกร์ไง สรุปว่าเราได้คำตอบแล้วใช่ไหมของวันเสาร์อะ
สรุปก็คือวันนี้เป็นเวลาตี 5ตอนนี้เป็นเวลาตี 5
ตีห้าจริง
ตีห้า
ตี 5 จริงๆครับเราเริ่มหายตั้งแต่
ตีห้าจริงๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
เที่ยงคืนอ่ะ
ตั้งแต่5 ทุ่ม
ตั้งแต่5 ทุ่ม
ครีเอทีฟชูหน้ากล้องเลย
มันแบบมันสุดจริงๆเมื่อกี้กับทฤษฎีเอ้ยกับแบบ
วันเสาร์
วันเสาร์การพิสูจน์วันเสาร์มันแบบ
วันเสาร์ยากมากพิสูจน์ยาก
มันก็ตีห้านี่ไง
ยังว่า
จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ
ไง
มันเป็นเรื่องของคำพูดมันเป็นเรื่องของการเข้าใจโจทย์
ใช่มันเป็นเรื่องภาษา
คือต้องสรุปก่อนว่าท้ายที่สุดแล้ว
เข็มและไทเกอร์
เข็มกับไทเกอร์ วันเสาร์เหมือนกันแต่ว่าคนละอย่างกัน
คนละอย่าง
คือตั้งแต่อธิบายโจทย์มามันจะเหมือนกันแต่พอไปสรุปปั๊บอ้าวไม่เหมือนแต่ตอบคำตอบเดียวกันนะ
คือมัน เชื่อมโยงกันเพราะว่าด้วยแบบความเข้าใจประโยค
เออ
และโจทย์ไปตามนั้น
ใช่
ส่วนของอันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเข้าใจทางภาษาเหมือนกันแค่เล่นเนี่ยคำว่าวันนี้
อืม
วันนี้ยังไง
ล้วนๆเลย
เออลองไปดูพอเข้าใจคำว่าวันนี้ของนี่ป่าวว่าก็จะเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นวันเสาร์ประมาณนั้น
เออเพราะว่านี่เนี่ยไปให้ความสำคัญกับภาษามากอยากให้พรุ่งนี้เป็นเหมือนเมื่อวานจังนี่คืออารมณ์ล้วนๆเลยแล้วก็เลยตีความกับอารมณ์ไปเลย
รู้สึก มันไม่ต้องไปเข้าอะไรพวกนั้น
แต่ว่าบางคนก็คือ อยาก ให้พรุ่งนี้ก็จะเท่ากับเมื่อวานแล้วก็ x เท่ากับนั่นนู่นนี่
โอ้ย หรือตอนที่คนนั้นมันกำลังคิดโจทย์เนี้ยมันคือเจออยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา
คนนั้นไหนนี่
มัน
คนที่คิดโจทย์
คนตั้งโจทย์ไงก็คือมันตั้งโจทย์เมื่อวานแต่กว่ามันจะคิดคำตอบได้ก็คือผ่านมาเป็นวันนี้แล้วมันก็เลยกลายเป็นความคาบเกี่ยว
ซึ่งมันอาจจะเป็นตรรกะนี้ก็ได้
ใช่
ก็อาจจะ
เฉลยอ่ะ
หรือมันแค่ เมา
ไปนอน
ยัง
อย่าเพิ่งพี่
ก็คือท้ายที่สุดแล้วอ่ะ <coughs> เสียงพีคหรือเปล่าน่าจะพีคท้ายที่สุดแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าคนดูอ่ะคิดแบบมีคำตอบหรือว่ามีตรรกะอื่นอะไรที่แบบพอจะอธิบายที่แบบนอกเหนือจากเราก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้หรือว่าถ้าสมมติว่ามีใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคิดเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลยแบบ support ทฤษฎีนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ก่อนจากกันไป
ก็จะกันไปอีกแล้ว
ก็จากกันไปอีกแล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมีเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกหลายอันไว้ลงหลังจากนี้เลยแล้วก็แบบ
หรือใครอยากให้ทำอะไร
อยากให้ทำอะไรมีคอนเทนต์อะไรที่แบบลองทำอันนี้ดูดีไหมอะไรเงี้ยก็สามารถเสนอมาได้เลยครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้จริงๆแล้วครับไปนอนจริงๆแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายแต่ไม่อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานแล้ว
ไม่อยากเหมือนกันไม่อยาก
ถ่าย
ไม่อยากได้ยินแล้ว
ไม่อยากให้พรุ่งนี้เป็นวันนี้